โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะ ก็อยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยและทุกๆครั้งเรื่อยไปนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในทีมไฮบริดไซย่านะครับนำทัพโดยซุนโกฮังนะครับ น่าจะเป็นโกฮังที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในตามเนื้อเรื่องนะ และศัตรูเกมนี้ก็เป็นเหล่ามนุษย์ดัดแปลงและแมลงสาบ โอเคมา โอเคเราเปิดมาด้วยทั้งภาค จี ที ครับ พลัง โอ้โหโดนหลบได้ โอเคเขาเปลี่ยนเป็นดอนสิบแปดเราเปลี่ยนเป็นโกฮังครับ อือหือ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ตัวที่ไม่เคยมีแล้วก็ไม่เคยได้เล่นนะ วันนี้ก็ได้เล่นสักทีนะสำหรับ Ultimate Gohan ไงผมอยากลองเล่นดูสักครั้งนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้แตะ PVP เลย มา โดนต่อยอย่างต่อเนื่อง แต่เราเป็นสีแดง โอเคสลับเป็นทั้งอีกหนึ่งรอบครับ ช่วยกันแชร์ damage นะ เพราะว่า main ของทั้งเนี่ยมันฮิวเลือดเพื่อนได้นะครับ เขากดเมนาบิครับ เขาถอยกลับไป สองร้อย เมตร ไหลกระแทก บัสอาร์ตโดนเขาต่อยหยอกๆอ้าวเรียบร้อยโดนครับ อือโดนดันออกมา สไตล์ไป โอเค นี่ไงทีเผลอ สลับโกฮังครับ บัสอาร์ต เราเปลี่ยนเป็น Ultimate Gohan ครับตาเป็นประกายแล้ว โอ้โห แสงมันจ้าเหลือเกิน หล่อขึ้นนิดนึง มีจังหวะผมตกลงมา นั่นแหละคือการเปลี่ยนร่างของฉัน สไตล์ไปครับ นี่ไง โอเค ดึงเวลารอเล็กน้อย เขาเปลี่ยนเป็น Android สิบแปด ครับ โยนการ์ดเขียวไปครับ ลำแสง ปลายนิ้วชี้ โอ้โห หลบได้ได้ไง โดนต่อมาครับ เอาไปอีกหนึ่งทีครับ เนี่ยนิ้วชี้ ดัชนีพิฆาต ดัชนีปูชี <laughs> สไตล์ไปครับ โอเค นี่ไง บัสอาร์ตด้วยทั้งครับ ชาร์จสเต็ปอีกหนึ่งทีครับ โอเค ยังต่อเนื่อง เขาไม่เปลี่ยนตัว เราก็จะไม่เปลี่ยนตัวไง ชาร์จรอไง ปึ๊บ หลบสวย บัสอาร์ตอีก ติดตามผลงานครับ สไตล์ต่อเนื่อง โอเค Android ยี่สิบเอ็ด ตายละ กด main เพิ่มเลือดครับ เปลี่ยนโกฮัง กระดึบดัชนีปูชีกระเด็นออกไป <laughs> สไตล์ไปครับ เขาเปลี่ยนเป็น Android สิบแปด ครับ โอเค เราไลซิ่งซัดไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาเอาเซลล์มารับนะ ไม่คุ้ม กระดึบอีก บัสอาร์ต โอเค สไตล์ไปครับ นี่ไง นี่หมัด หมัดอะไรอุ้ยโอ้หมัดประกายแสงอือหือน็อกเอาท์ไปเลยโหโคตรแรง โอเค เขาเปลี่ยนเป็น Android สิบ สิบอะไร Android ยี่สิบเอ็ด ดัชนีปูชีอีกหนึ่งที โอ้โห โดนคอตเซิล โอเค บัสอาร์ตไปเขาหลบได้ครับ ต่อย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 เขาเปลี่ยนเซลล์เปล่า ไม่เปลี่ยนด้วย โอเค ไม่เป็นไร โอ้โห โดนต่อออกมาก่อน โอเค เขาเปลี่ยนละ บัสอาร์ตไป อ้าว โดน โดน โดนแล้วล่ะ อือเรียบร้อย โอเค เซลเซลได้ล่างสองแล้วครับ กลายเป็น perfect cell ไง อือหือคึกขนองขึ้นมาอีกหนึ่งที บัสอาร์ตหลบสวยครับ โอ้โหสลับไม่ทัน โอเค แปลงร่าง ซุปเปอร์เซียสามกดเห็น ย่าปะปะระปา อะดึบ อะดึบ โอ้อะดึบหลบทันครับไหลซิงทันหรือเปล่า โอ้โห เดาง่าย เหมือนถูกหวย สไตล์ไป โอเค Blast Art อีกหนึ่งทีถ่วงเวลารอเพื่อนครับ โอเค stride ไปต่อเนื่อง แล้วโกฮังตัวนี้มันเป็นสาย stride หรือสาย Blast Art นะ <laughs> ผมยังไม่รู้เลย โอเค ไม่น่าตายนะ ผมต้อง Rising Rush ไปเลยครับ เกมมันได้เปรียบอะเนาะ นี่เบ่งพลังครับเอาเขาเปลี่ยนเป็นร้อยยี่สิบเอ็ด เลือกการ์ดเขียวแล้วกันครับ โอเค หมัดประกายแสง นี่ไงประกายแสงแห่งโคโนฮะ Blast Art นะครับ โอเค หมัดประกายแสงแห่งโคโนฮะ <laughs> คนละเรื่อง นี่โอ้โหก็ซิล่าบีมไง Atomic Breath โอเค ตายหนึ่งตัวครับ เขาได้เลือดขึ้นมาเล็กน้อยนะ จาก unique Android ยี่สิบเอ็ด โอ้โหโดนต่อย โดนต่อย Blast Art ชน อีกหนึ่งใบก็ชน อีกหนึ่งใบไม่รอด <laughs> กด main ครับ stride ต่อเนื่อง โอเค ออกครับ จี จี เฮ้ยพินอคคิโอ เฮ้ยเบจิต้า God Legend ว่ะเกมนี้ เราเจอเด็กเส้นของช่องเรานะครับ โอเค โอ้โหเนี่ยทีมในฝันผมเลยนะ ดาวเยอะมาก โอเค สุดยอด support ของสายไฮบริดปะทะของก็อตคีครับ วาโดสปะทะโกเทน โกเทน โอ้โกเทนโดนก่อน <laughs> อ่าหลุด combo กรึบโอเคครับ stride ไป เขาต้องสลับเบจิต้าแน่ เราสลับสีแดงเลย นั่นไง โดนผลักออกมาครับ โอ้ มีการ์ดฟ้าด้วย อือหือ ไปหยอก อึ๊บ โอเค Blast Art นะครับ หลบได้ แปลงร่าง โอเคเขาถอยไปนะ น่าจะสลับเบจิโต้นะครับ พุ่งตามไป โอ้โห เขา stride สวนเลยว่ะ ผิดแผน ผิดแผน ฮึบ โอเค เก้าหกสอง อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ถีบมันออกไป มาดิศึกชิงบัลลังก์ฟิวชั่น เออหือจี๊ดเหลือเกินตัวนี้ เปลี่ยนโกฮังครับ โอ้โห โดนสลับวาโดส ต่อไปครับ แปลงร่าง นี่ไงตาเป็นประกาย เป็น Ultimate Gohan ทันใด ผมตกลงมาเลยเยลมันน่าจะหมดครับ เซตไม่ทัน ฮึบ อัสอาชน โอเคเขาหลบสวยจึ๊โอ้โห หลบไม่ได้ โอเค เราต้องสลับ อ้าว combo หลุดเอ้ยเออยังไง ยังไง โอเค การ์ดเขียวแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห ทุบหัว ทุบหัวพลังระดับพระเจ้า <laughs> ไอเด็กคนนี้อ่าเปลี่ยนโกฮังไอเปลี่ยนเบจิต้าครับ กระดึบ โอ้โห ไม่ได้ เขาไม่กระดึบตาม โอเค เหมือนเบจิต้าเขาจะปิดบัญชีเราแล้วครับ เราสลับโกเทนครูสครับ อือหือ ไม่เข้าหรอกนะ ฉันเป็นสีแดงอะ ซูเปอร์เซียสามด้วย ดูดิ จี๊ดมาก แต่ว่าพลังเหมือนจะอยู่ได้ไม่ครบนะครับ เหลืออีกสามสิบวิเอง น่าจะแปลงร่างให้สุดไปเลย เบ่งพลัง โอเค กระดึบหรือยัง กระดึบแล้ว Blast Art โอเค สไตอาร์ต เรามี Rising Rush แล้วนะ เราไม่ต้องรีบแล้ว เราต่อการ์ดจน นี่ไง มาแล้วสินะ โอเค เราต้องสลับโกฮัง โกเทนดิ Rising Rush นะครับ เพราะว่าโกเทนนี่ไม่แพ้สีอะไรในฝั่งนู้นนะ เผื่อเขาสลับเบจิโต้ไปหนึ่งทีแล้วมันไม่ตายไง เราเอาชัวร์ก่อนครับ โอเค หมัดประกายแสงโคโนฮะ อือโดนไปที่ท้องนี่ไง Atomic Breath อันนี้ท่าอะไรเนี่ยไอชุบ จุกหลบหัวมง โอเคสี่ล้านเก้าตายไปครับตัว support ของเขาตายไปก่อน กด main มีการ์ดเขียวสองใบเอามาทำไมเยอะแยะ บัสอาร์ตหลบได้เหรอ สวัสดีครับนี่ไงทุบหัวปอแปะปอแปะนี่ไงผลักหัวเทพเจ้าสไตล์ไปครับ โอเคเขามีบิจิต้านะเดี๋ยวรอมีการ์ดเยอะแล้วค่อย หาวิธีรูปคม บัสอาร์ตชน โอเคโดนโกฮังโอ้ยโกฮังโดนต่อยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ไลซิ่งรัดโกฮังเหรอเราสลับดีกว่า วันนี้เรามาเอาคลิปโกฮังนะครับ โอเคเราเลือกเป็นการ์ดเขียวแล้วกันนะเหมือนเขายังไม่ค่อยได้กดในเกมนี้นะ โดนเตะออกมาครับ โอ้โหฟุกดวงดีจัดจัด lucky เตะออกไป โอ้โหกดเมย์เลยกะเอาตายโอเคระวังโดนบัสอาร์ทะลุมาโอ้มาจริงๆหลบครับ อ่าเขาเขาต่อ combo รัว นี่ไงสไตล์ไปครับ ปึ๊ สไตล์ไปอีก เหมือนจะเสียดาย ultimate skill นะครับเลยไม่เปลี่ยนเบจิต้านะ นี่ลำแสงก็ซิล่า หลบสวยบัสอาร์ตโอเคเขาต้องเปลี่ยนแน่ๆสลับกดการ์ดเขียวเฮ้อเจอดัชนีปูชีของฉันสลับใช่ไหม <laughs> ฉันเดาทางถูกไปแล้วสไตล์ไปครับแต่เหมือนจะไม่ตายนะ โอเค damage ทีมเราไม่ค่อยพอ ชาร์จสเต็ปไม่ติดด้วยสไตล์ไปครับ โอเคหมด combo ครับจิ๊บ อ้าวโดนโดนโดน เปลี่ยนโกเทนสไตล์ไปโอเคเหลือเบจิโต้บลูตัวเดียวครับ ยังไงเรามีการ์ดเขียวปึ๊บ ปึ๊บหลบได้สวยครับสไตล์ไปโอเคเกมนี้ จี จี ครับเหมือนเหมือนจะนานๆนะ โอเคเราเจอเป็นฟิวเจอร์นะครับ ทีมแห่งอนาคต เราเอาทั้งเขียวไปแทนโกเทงนะครับเพราะว่าเขาไม่มีสีเหลืองให้เราแก้นะ โอเคเราเจอเป็นเบจิต้าสีเขียวนะ กดการ์ดเขียวเพิ่มเลือดแต่เลือดเต็มอยู่พลังขึ้นเต่าสถานโลกันไปเลย บัสอาร์ต่อเอาหลบได้ถอยออกมาปึ๊บหลบได้ครับสไตล์ไป โอเคเรามีบัสอาร์ทั้งมือสลับทลังก่อน บัสอาร์ไปครับ โอเคแล้วคลิหมด ถอยออกมาเขาเปลี่ยนเป็นโงแดงโอ้โดนไหลกระแทกได้ยังไง โอ้โดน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  โอเคเราสลับโกฮังครับปึ๊บเรียบร้อยเขาจะสลับบิจิโต้ โอ้โหคิดว่าสไตล์เขาโดนล็อกจะไม่มีการ์ดต่อนะครับโอเคการ์ดเขียวตามระเบียบครับ สไตล์ได้ไหม เอายังได้เหรอโอ้มันมันมันลดมันมันล็อกการ์ดกี่วิวะแป๊บเดียวเองสลับโกเทนอีกทีนึง สลับไปมาแล้วครับตอนนี้ช่วยกันแชร์ damage ไปก่อนครับ โดนต่อยออกมาหมด combo แล้วสินะ ไล่กระแทก แปลงร่างครับอย่า โอเคเราต้องละลายสไตล์บนมือให้หมดครับเพราะเขามีโกคูสีแดงนะเดี๋ยวเขาตัด cover สไตล์ นี่เนี่ย บัสอาร์สลับหน่อยโอเคไม่ใช่ สไตล์รอบนี้ล่ะโอ้โหมาแล้วมาแล้วฟับ จระเข้ฟาดหางอือคอหักโอ้แย่แล้วสลับ ปัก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 อือครบกระบวนท่าครับเอาปลาหยอกมาทำไมนี่ไง กดแปลงร่างการ์ดเขียวสองใบเลยเหรอวะ เอาไปก่อนหนึ่งใบครับ ดัชนีบูชี โอ้เอาไปอีกหนึ่งใบครับดัชนีบูชีอีกหนึ่งรอบโอเค Rising Rush ไปเลย น่าจะตายนะครับเราได้ buff จากดัชนีบูชีมาเยอะอยู่ โอเคเราเลือกเป็นการ์ดฟ้าเพื่อหวังปิดบัญชีไงเราไม่ต้องการ damage ที่เยอะแต่ขอให้เดาไม่ถูกเออ บัสอาร์ต โอ้โหชนอะไรนี่ รู้ได้ไงโดนเตะออกมาครับ จึ๊บ มีดัชนีบูชีหลบก่อนหลบสวยอย่างนี้ไม่ต้อง โอเคตายพอดีอีกหนึ่งใบโอ้เปลี่ยนได้ แย่ละโดนเผาไปครับ สลับพลังกดการ์ดเขียวลดเวลาเปลี่ยนตัวเปล่าเอาไม่ใช่อันนั้นทั้ง unique ไหนวะ <laughs> ผิด unique เหรอ โอเคบัสอาร์ตจำผิดเหรอโอเคตายครับ โอเคมาอ๋อกด main ครับกด main ลดเวลาเปลี่ยนตัวเพิ่มเลือดจำผิดนี่ไงดัชนีบูชี อือ พิชูโดนหลบได้สไตล์ต่อเนื่องโดนหลบกลับหลบซ้อนอีกหนึ่งทีไงเป็นแผนสไตล์ไปตายครับ โอเคเราจะฆ่าด้วยโกฮังไงเอา content โอ้แย่แล้วแย่แล้วโดน Rising Rush แน่แน่ <laughs> โดนจริงๆด้วย โอเคแย่ครับ เหลือเป็นตัว support สองตัวนะครับปะทะกับซูเปอร์เซียบลูเลยนะ พลังแห่งพระเจ้าไง โอ้เดาไม่ถูกด้วยอะไรวะ จริงเขากด main เขาจะได้การ์ดเขียวนะแต่ว่าการ์ดบนมือเขาเต็มอยู่ไงเขามันเลยไปรออยู่ข้างบนอ่ะมันยังไม่ลงมือครับ <laughs> เดาพลาดไปหน่อย โอเคไม่สวนเหรอไม่เปิดก่อนบัสอาร์ตไปอุ้ยอุซาเนซ่า หลบไปเด้สไตล์ต่อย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  cancel ไป เขาต้องใส่มาแน่ๆอุซาเนซ่ารอบสองไปพลังสองเท่า มาจริงๆด้วยครับ สไตล์ไปครับ ไม่เข้าเลยอะไรกันสไตล์ไปอีก แย่แล้วเอาเอาเหมือนเราได้แพ้จริงๆแย่แล้ว สองตัวเหมือนจะแพ้ตีไม่เข้า โอเคเรากด main นะ เราต้องใช้แผนสองครับเราจั่วการ์ดไวหา Rising Rush อ่ามาพอดีสวัสดีครับ โป๊ะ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 ทุบหัวพ่อตัวเองครับบาปแห่งการตีพ่อตีแม่จะโตเป็นไททันนะลูกอย่าไปตีนะ ปึ๊บ Rising Rush มาพอดีครับ stride หนึ่งใบครับเราเวลาทั้งเปลี่ยนตัวด้วยโอเคใช้ทาง Rising Rush ดีกว่า โอเคได้ละ รอบนี้เราการ์ดไฟอีกรอบไหม อีกรอบละกันจะเราถูกหรือเปล่ามาดิ โอเค นี่บินโฉบเหวี่ยงทิ้งไป โอเคเรียบร้อยครับ จี จี
まだまだ俺には及ばなかったな。
โอ้โหไม่ค่อยอยากเจอเลยนะผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครฟรีที่ไม่อยากเจอนะมันอึดมากนะแล้วมันก็สองชีวิตอีกต่างหากนะครับ เออ สวัสดีโกเทนครูสหลบครับสไตล์ไปเลย นี่ไงสลับทั้งบัสอาร์ต ไม่เข้าครับทั้งเป็นสาย support support เรามีสองตัวนะครับถ้าโกฮังเราตายนี่ก็เหมือนเกมนั้นเลยเมื่อกี้นี้ สู้เขาไม่ได้ ตีไม่เข้า <laughs> เขาเป็นพลังแห่งเซนไคไง โอเคหลบสวยนะแต่เราไม่เลือกต่อการ์ดครับโอเคเราโกฮังดีกว่าเพราะว่า ได้การ์ดมาอีกใบหนึ่งไง สไตล์ไปครับ อืม แปลงร่าง เราเขากระดึ๊บระยะกลางนะ แล้วก็ต่อการ์ด ดัชนี้เอาไม่โอ้โหมันพุ่งมาสุดเลยรถไม่มีเบรกต่อยครับควงหมัดต่อย โอเคมาครับโขกหัวต่อยต่อยควงหมัดต่อยเออเท่ว่ะแอนิเมชันกดการ์ดเขียวอีกหนึ่งที มาครับโขกต่อยต่อยควงหมัดต่อยเออหือ กด main ครับได้ต่อการ์ดยาวๆเลยไงสลับทั้งครับแชร์ damage เหมือนเดิม step เดิม ทั้งตัวนี้ก็ยังมองว่าเป็นตัวที่ extreme เนี่ยผมมองว่าดีนะในสายไฮบริดนะครับ มันเป็นตัว sup ที่ค่อนข้างดีนะดูดิมันก็รับมือเซนไคได้นะครับกดเมนาบีครับ สไตล์ไปครับ อืม บัสอาร์อีก แต่ว่ามันเป็นสาย support เนาะ damage มันก็จะน้อยหน่อยนะ แต่ถ้ามันตายเนี่ยมันเหมือนเบจิต้าม่วงนะมัน buff เพื่อน buff damage ให้เพื่อนนะ เปลี่ยนโกฮังแปลงร่าง ฮึบ บัสอาร์ตครับ โอเค ชาร์จ step โอเคเอ่อสวัสดีครับอีกหนึ่งที แล้วไปโขกกระโหลกเพื่อนเออตัวเท่ากันเลยเด็กทารกปะทะเด็กทารกว่ะ โอเค ชาร์จหลบ หลบได้ โอเคโอ้หลบไม่ทันแย่แล้วแย่แล้วโอ้โดน Rising Rush นี่จบไปนะ อือหือ เอาเอาหลุด combo เหมือนกันเหรอ <laughs> กด main หลบได้ครับ Rising Rush หรือเปล่าโอ้ไม่ Rising Rush โอเคไม่เป็นไรอือ บัสอาร์ตโอเคเราคงต้อง Rising Rush ไปก่อนนะผมว่านะเพราะว่า น่าจะอีกยาวอะเกมเนี้ยเราเก็บลูกแก้วได้อีกรอบหนึ่ง Rising Rush ได้สองรอบเลยไงสลับโกฮังก่อนเอ้ยสลับโกเทน จำผิดไปหมดแล้ว Rising Rush ไปเลยครับ โอเคเลือกเป็น Special Move นะครับขอให้เดาไม่ถูกก็โอเคแล้ว เกมจะได้ราบรื่นต่อไปโอเค หมัดประกายแสงอือต่อยไปก่อน นี่คือท่าอะไรอ่ะ <laughs> เนี่ย จุกหลบแล้วหัวโขกปุ๊บนี่ไงเด้งชิ่ง กดเมนาบิอ้าวมาแล้วเจอนี่ไงสวัสดีครับอีกหนึ่งรอบครับพุ่งเข้าไปตีหัวพ่อตอนเด็ก <laughs> ลูบคมพ่อตอนเด็กแล้วสตาร์ทไปครับ โอ้โหเขาเปลี่ยนตัวว่ะลูกทันแต่เรามีจั่วไว้คูณสองครับได้ต่อการ์ดอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าคีย์หมดแล้วนะคงต้องถอยมาก่อน ปึ๊บ อ๋อทั้งกดการ์ดเขียวคาเซนโก้เข้ามาครับ ลำแสงวิฆาตมานะครับของโกฮังที่ได้ลำเลียนมาจากคุณลุงพิกโกโลไงกดการ์ดเขียวไปก่อน นี่ครับ ถ้าอะไรไม่รู้ไปก่อนแล้วบัสอาร์ตต่อเนื่องโอ้ชนกัน หลบ เออเขาหลบอีกหนึ่งทีเราหลบตาม อาจี้ปาโดนออกมาบัสอาร์ตโอ้โหเรียบร้อยเขาหลบสวยมากอือหือ โอเคคงต้องปล่อยทางตายนะครับน่าจะบทบาทน้อยสุดละ เออโกฮังโกคูจั่วไว้ด้วยไม่หยุดครับไม่หยุดที่จะทำร้าย เฮ้ยจำไม่ได้เหรอที่เราเดินทางด้วยกันไง เออตายครับ บัสอาร์ตโอ้โดนหลบได้แล้วสวยจังวะเออแย่แล้วแย่แล้ว อ้าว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 สลับโก สลับโกเทนก่อนไอ้จับเฮ่ อือหือ โดนอีกแล้ว โอ้เรียบร้อยเกมนี้หยาบแล้ว เหลือโกฮังตัวเดียวครับหนึ่ง วี เอส สามเอาเนี่ย มาดิ ไม่น่ารอดไลซิงงัดก็ใช้ไปแล้วนะ มาดูกัน นี่ไง หนึ่ง วี เอส สามเหรอมาดิครับใส่ไปอีก มันล่วงไปหนึ่งแล้วกลายเป็นหนึ่ง วี เอส สอง ปึ๊บ เขากดการ์ดเขียวเรากดเมน ปึ๊บโอ้โหเขาไม่ขยับอะไรเลย โอเคบัสอาร์ตไปโดนโดนโดน ตามไปสไตล์ต่อเนื่องเขาสลับเป็นทั้งหัวหมอจริงๆอือหือทั้งเลือดเหลือเยอะมากแล้วทั้งกดเมนไปหรือยัง หรือยังไม่กด โอ้โหยังไม่กดอีกแต่เลือดไม่เพิ่มไหม ปึ๊บ โอเค ดัชนีบูชีอะไรอะไรอีช้าไปช้าไปดัชนีบูชีถึงก่อน <laughs> สไตล์ครับ ซิกดุสรู้จักไหมโอเคบัสอาร์ต ตายตายตายเอ้ยเหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วมาดิครับมาดิครับหนึ่ง วี เอส สามไง โอเคจะมีไรซิลัสแล้วลูกแก้วอยู่ไหนลูกแก้วอยู่ไหนโอเคใบสุดท้ายกระดึ๊บ ไม่ต้องใช้ลูกแก้วละ สตาร์ทครับ นี่ไงปิดฉากด้วยประกายแสงแห่งโคโนฮะหมัดประกายแสงโอเค จี จี ครับอืม very good กดไลค์กดแบบเบนเน็ต <laughs> โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย